พาณิภัคควง จูเนียร์ หวนคืนเทควันโดอบรมโค้ชเตรียมวิวาห์ เก้า สิงหาคมฮันนีมูนรอบโลก เทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกสองสมัยควง จูเนียร์ รามณรงค์เสวกวิหารีแฟนหนุ่มอดีตทีมชาติร่วมอบรมผู้ฝึกสอนลั่นขอเวลา ห้า ปีเป็นโค้ชทีมชาติ ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกมสองสมัยและแฟนหนุ่มอดีตทีมชาติลงสนามฝึกซ้อมเทควันโดทีมชาติไทยที่สมาคมกีฬาเทควันโดเป็นครั้งแรกในการมาร่วมอบรมผู้ฝึกสอนเทควันโดได้เจอโค้ชเชในสนามอีกครั้งเพื่อนำใบผ่านการอบรมไปเป็นโค้ชในศึกชิงแชมป์ประเทศไทย จอมเตะหมายเลขหนึ่งของโลกยังเผยเตรียมสวมชุดเจ้าสาวแต่งงานในวันที่ เก้า และ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ก่อนไปฮันนีมูนรอบโลกรำลึกถึงความรักครั้งแรกที่ตุรกีก่อนกลับมาเป็นโค้ชสอนในยิม พาณิภัคเทควันโดในการแข่งขันสัก ห้า ปีและจะก้าวสู่โค้ชทีมชาติไทย เลขาบิ๊กทนดิตรักตบุตรเลขาธิการสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยเป็นประธานการอบรมเครุจิโค้ช License Seminar สองพันยี่สิบห้า คอร์ส สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กพหกสิบแปด ที่สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยวสินทร์วชรากรจาก ที เอ็ม เอส Thailand ผู้จัดการฐานข้อมูลของสมาคมซึ่งมีผู้เข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อย คนโดยมีโค้ชเช ชัดชัยเชเฮดโค้ชทีมชาติไทยมาเป็นวิทยากรพร้อมทีมสตาฟโค้ชและนายตินพวงศากุลวิทยากรภาคทฤษฎีซึ่งการอบรมมีขึ้น สอง วันแบ่งเป็นภาคทฤษฎี หนึ่ง วันและภาคปฏิบัติ หนึ่ง วันโดยการอบรมครั้งนี้มีเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจฮีโร่สองเหรียญทองโอลิมปิกเกมสองสมัยติดพร้อมด้วยหวานใจจูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารีอดีตทีมชาติไทยมาร่วมอบรมนายทนดิตพ่อบ้านเทควันโดกล่าวว่าปีนี้จัดการอบรมมาสองครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามรวมมีผู้เข้าอบรมมากกว่าสามร้อยคนถือว่าปีนี้มีผู้อบรมมากที่สุดจนต้องเปิดถึงสามรอบซึ่งผู้ฝึกสอนที่ผ่านการอบรมจะได้รับโค้ช license จะสามารถไปปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขันต่างๆที่สมาคมรับรองโดยเฉพาะ จี เอช Bank ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่กำลังจะถึงในเดือนเมษายนนี้ขณะที่น้องเทนนิสฮีโร่โอลิมปิกเกมเปิดเผยว่าถือเป็นครั้งแรกที่ได้มาเป็นผู้ฝึกสอนรู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติมากโดยตนได้ชวนจูเนียร์มาเป็นเพื่อนในการอบรมซึ่งจูเนียร์เคยอบรมมาแล้วเมื่อปีที่แล้วบทบาทสำคัญคือการเป็นผู้ฝึกสอนเทควันควันแชมป์ประเทศไทยคือโค้ชจะต้องผ่านการอบรมโดยตนจะนำเอาการอบรมจากโค้ชเชไปใช้ในการแข่งขันและนำเอาประสบการณ์จากการแข่งขันมากว่าสิบปีไปใช้ในการสอนเด็กซึ่งตนจะเป็นผู้ฝึกสอนสำรองซึ่งโค้ชมือหนึ่งคือจูเนียร์จะคุมทีมพาณิภัคเทควันโดในการแข่งขันครั้งนี้โดยการมหาลงสนามฝึกซ้อมในการอบรมมันทำให้ตนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วรู้สึกดีมาก